สอสลาครับสอสลา เอ๊ถูกอีกแล้วเนี่ย ถ้ากลับบ้านมันไม่ได้เด้
นี่ไง
ไปเที่ยวไอ้นี่
ออกคนหัวแตกนี่ไงอันนั้นน่ะ
ตรวจสอบหน่อยคณะกรรมการตรวจสอบหน่อย
ต่อเต่าเหรอ
สอสลา ขอขวด
<laughs>
ตอมาตัก
ได้สองขวด
โอเคถูกต้องครับถูกต้อง เก็บ
อันนี้ยังพอว่านะ
มา
อันนี้นะยังได้บ้างเนาะแต่ผมมองในขนาดนั้นก็ยังไม่ได้เลยแกก็ยัง
ก็ได้แล้วได้หงด้วย
ได้แล้วเนี่ย อ๋ออยู่ข้างล่างหน่อยใช่ไหมอ๋อก็ได้กันแทบทุกคนแล้วตอนนี้
เดี๋ยว ให้แม่ เก็บมาเลยแม่ยุเก็บมาเลยลูกเก็บมาเลย
โอ้ก็ได้แทบทุกคนแล้วเนี่ยท่านโน้นก็ได้โอ้ได้แทบทุกคนแล้ว
เอาไม้มา เก็บไม้มาแล้วก็มาเช็ด ดีๆไปไหนดี ดีมาช่วยหน่อยเร็ว
ได้กันแทบทุกคนแล้วเว้ยน่ะ
ก็มานี่เร็ว อ๋อยังเอาอีกรอบหนึ่งเนาะ
ไปอุ่นนมอันยากินไหม
อีกรอบเดียวพอเอา
มันหิวแล้วอ่ะ
เจ๊ไหนเจ๊นี่นะ
เอารอบที่9เลยนะเอาเลขมงคล ก้าวหน้าต่อไปเอารอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย อร่อยเนาะ เอารอบที่9ครับรอบที่9เอารอบสุดท้ายนะ โอเค รอบนี้จะเป็นรางวัลใหญ่ ได้แน่ เอามาแล้ว10 บาทเร็วเอา พนักงานกรรมการเอาไม้สีเขียวขายเลยเดินขายเลยลูกเลยขายเลย10 บาทครับ10 บาท ไหนราคา เอาสองห่อเลย เอาคืนทุนรอบนี้คืนทุน เอารอบสุดท้ายครับรอบที่9เอาเร็ว เอาใครจะเหมาเอารีบเลย เอารางวัลใหญ่เอามีขนม1แพ็คเป๊ปซี่1ขวดแป๊บ1ห่อ รวงข้าว1ขวดเอาหงแดงลิเวอร์พูล หงแดงลิเวอร์พูล แล้วก็น้ำมันพืชอีก1ขวดเอาใหญ่มากๆเลยรอบนี้ จะเป็นรางวัลพิเศษ ถือว่าเป็นรอบคมนาคม คืนทุนได้ ผู้ที่มาร่วม สนุกสนาน ในการเล่นมหาลัยกอไก่นะครับนำเงินรายได้เข้าวัดเพื่อที่ไป ทำการก่อสร้างบูรณะให้วัดนะครับ ได้สนุกความสนานเพลิดเพลิน บันเทิงจิตใจและ ได้บุญด้วยนะครับ เอาช่วยกันเอา10 บาทก็10 บาทเร็วเอาดูรางวัลนะก่อนดูรางวัลนะก่อนไม่ธรรมดานะรอบนี้นะรอบที่9รอบสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสนุกสนาน เอา10 บาทก็10 บาทเร็ว แมนยูแบ่งครึ่งมาในลูกแบ่งครึ่งมาให้เขาเลือกเลยจะได้ไม่เสียเวลาลงเร็ว10 บาท เอาเหมาเลยโอ้โห พี่ปีชาเหมาหมดเลยพี่ประมวลจะได้ไหมนี่ เอาเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาป้ายสีแดงมาขายเพิ่มเลย เอาป้ายสีแดงมาขายเพิ่มเลยรอบสุดท้ายอ่ะ
ทีหลังถือ
เอามาหมดเลยนะ
คนละข้างลูก
เอามาหมดเลยใครจะซื้อเอามาหมดเลย
เดี๋ยว
ป้ายสีแดงก็เอามาหมด
เอาอีกไหมขอเขาไหม แบ่ง
เออป้ายสีแดงน่ะมาเลย
เร็วแบ่งกันสนุกสนานเมื่อกี้
เออ
คนไหนที่ได้มาเยอะๆแบ่ง
คนไหนยังไม่ได้เอามาให้หมด
ไม่เดี๋ยว จะได้แบ่งกันแบ่งกันร่วม
<laughs>
จะได้สนุกสนานร่วมกันเอาคุณพี่พาไม่เอาเนี่ย เอาสองไม้เอาโอเค
เอารอบสุดท้ายไม่แถมเนี่ย
เอาดูรางวัลซะก่อนรอบนี้ ขนมหนึ่งห่อใหญ่มูลค่า
<laughs> นึกว่ารอบสุดท้ายแถม โอ
ประมาณ 100 บาทโอ้ไม่ใช่50
้
บาทเนาะโอ้ กรรมการก็ภาคเกินจริงเนาะ เป๊ปซี่40 บาท แบบเอาไม่ใช่ เอาเนี่ยแป๊บ มูลค่า50 บาท
39ไอ้นายนั่น
หมดหรือยัง
50อะไร
ไม่หมดหรือยัง หมดแล้ว
<laughs> มันรู้ราคากันมันนี่
ดูรางวัลด้วยรอบนี้เป็นรอบพิเศษรอบสุดท้ายรอบที่
<laughs> อย่าตัวนะมันดิ
9จะออกแล้ว ไป
ตัวแรกงองู
<laughs>
ไม้เรามี55ไม้550อันนี้ คือทุน500 บาท ประมาณ500 บาท เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาร่วมสนุกกันใหม่รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายรอบที่9มันไม่ ใส่กระเป๋า รอจุฬาครับรอจุฬา เอาต่อไปครับตัวต่อไปชอช้างครับชอช้าง
แถวเดียวกันหน่อยแถวเดียวกันหน่อย
ตัวต่อไปครับตัวต่อไปชอชิงตีดังครับชอชิงตีดัง เอ้า จะถูกไว้แท้
<laughs>
ตายแล้วตัวเดียว ตายแล้วงองูครับงองู
เอาเหลือตัวเดียวตัวเดียว <laughs>
น้องชมพู่คนสวยจับหน่อยอยากได้อะไร มอมาครับมอมา
<laughs> มันไปคนละทางเว้ยมันไม่มาเดียวกัน
ตัวต่อไปครับตัวต่อไป ฟอฟันครับฟอฟัน ตัวต่อไปครับตัวต่อไป ขอไข่ครับขอไข่ ยอยักษ์ครับยอยักษ์ ถูกหรือยัง พอสะเพาครับพอสะเพา ถูกหรือยัง วอ
เร็ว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 
แหวนครับวอแหวน
เร็ว
ถูกหรือยัง
ลูกเดิม
โอ้เจ๊อย่างดังนึกว่าจะถูกแล้ว ยังไม่ถูก
กำลังลุ้นเนี่ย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 อันละสองอันละสองเนี่ย
บอใบไม้ครับบอใบไม้
โอ้ย
เอายัง
เอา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 ลูกโดมลุ้นลูกโดม ลุ้นลูกโดมเร็วเร็วเร็วโดมโดมโดมดอเด็กออ่าง
ฐานครับถอฐาน
ขอทาน โอ้ยไปคนละอัน เอาดอเด็ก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 
เอาตัวต่อไปครับตัวต่อไป ต่อโซ่ครับต่อโซ่
โอ้เลย
เอาเร็วตัวอะไร
ดอเด็ก ดอเด็กออ่าง
ไป
ดอเด็กดอเด็กดอเด็กออ่าง
พอพานเนี่ยพอพาน
โอ้ ย
ยัง
เอาดอเด็ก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  เอาดอเด็ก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  เร็วเร็วเร็ว
ตัวอะไร อ้าวยอหญิงครับยอหญิง
โอ้ ย
เอายัง
เอาดอเด็กดอเด็กดอเด็ก
เอา
ออ่างก็ได้
อยากได้ตัวอะไร
ขอฐานก็ได้ไอ้ตอประตัก
ต่อโซ่ตัวอะไรลูกไวตัวอะไรดอชดาครับดอชดา
ดอชดาได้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 
ถูกแล้ว
อ๋อ
ตรวจสอบเอาตรวจสอบหน่อยตรวจสอบหน่อย เอาดอชฎา ดอชฎา เอาวอแหวน เอาพอสำเภา เอาโอเค เอาถูกต้อง เย้ เอารางวัล
ของพี่ตั้งสี่ไม้นู่นน่ะ สี่ไม้น่ะ ไม่โดนเลยอะ เนี่ย สี่ไม้เนี่ย เหลือตัวเดียวอ่ะ
ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคน
มีแต่ป้ายละสองตัว
ที่มาร่วมกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นออเดิร์ฟเนาะ
ของใครได้
เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อย
อ๋อ
ขนาดเรียกน้ำย่อยขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขอเชิญนะครับ
โอ้ พายเซกลับบ้านเลย พายเซกลับบ้านเลย ได้เยอะ
ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่มาได้
จักร้อย
ร่วมสนุกสนาน
500
200
เฮ้ย อย่ามาโม้
200 กว่าบาท
เฮ้ย บ่มีดอก
200 กว่าบาทนี่มาเนี่ย 500
แมนยู
รอบละ 50 นะ
เก็บป้ายหน่อยเด้อ
รอบแรกอะเสียแค่ 20 รอบที่ได้น่ะเสีย 30
ไป เรากลับบ้านกันดีกว่า
เข้าวัดนะ
สนุกสนาน
นี่ก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เล่นไปเกือบ 300 นะครับ โอ้ย ดู เปิดร้านขายของได้เลยพรุ่งนี้
โอเค
มาเต็มรถเลย พายเซเลย พูดล่ะ
เอาใหม่ พรุ่งนี้เอาใหม่
โอ้ย
เปิดวันไหนบอก
สะออน <laughs> สะออน
รอบแรกเก็บได้คนแรก
<laughs> กลับแล้วครับ บ๊ายบายลูกโดม กลับแล้ว กลับแล้ว
เอ้ย ฝนเนาะ แตกแบงค์พันน่ะหมด 200 200 200 กว่าบาท เอ้า คือบ่ลง
กี่นาทีละ
12
ลูกโดมเข้ามาคุยด้วยนะคนเดียว
โอ้ย ออกเถอะ ลงเถอะ
เราไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว เป็นแบบนี้นะ